สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับผม IT GARK-GARK นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูวิธีการเช็คตลับหมึกนะครับในกรณีที่เครื่องปริ้นของเราเนี่ย ติดซับหมึกเต็มอยู่นะครับอันนี้นะครับเป็นวิธีนี้เป็นวิธีที่สำคัญมากนะครับผมสำหรับช่างนะครับหรือว่ารับนะครับเปลี่ยนตลับหมึกอะไรประมาณนี้นะครับแล้วเราต้องแก้ซับหมึกนะฮะในกรณีนี้ก็คือว่าในกรณีที่เครื่องของลูกค้าเนี่ยมีการติดนะครับซับหมึกเต็มมาด้วยนะครับแต่เราอยากที่จะ ทราบว่าตลับของลูกค้าเนี่ยตลับหมึกของลูกค้าเนี่ย เสียหรือเปล่านะครับหรือว่ายังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับวิธีนี้ก็จะดีนะครับในกรณีที่เราต้องเช็คตลับก่อนนะครับผมแล้วก็เราค่อยแจ้งลูกค้าว่าลูกค้ามีตลับเสียด้วยนะอะไรเงี้ยมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเท่านั้นเท่านี้ถ้าลูกค้าซ่อมเราค่อยแก้ซับหมึกแล้วก็เปลี่ยนตลับให้ลูกค้านะครับผมแต่ถ้า เรา ไปเปลี่ยนเลยหรือว่าเราทำการแก้ซับหมึกเลยเนี่ยถ้าลูกค้ายกเลิกการซ่อมขึ้นมาเนี่ยปัญหาจะมาตกอยู่ที่เรานะครับผม วิธีนี้เนี่ยนะครับผมก็จะทำให้เราสามารถเช็คนะครับตัวเครื่องของลูกค้าได้นะครับผมว่าตลับหมึกตลับอะไรเนี่ยปกติทุกอย่างหรือเปล่านะครับแล้วก็สามารถแจ้งลูกค้าในราคาที่ถูกต้องได้นะครับผมเรามาดูกันเลยนะครับผมเราจะมีวิธีการยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับผมให้เราถอดปลั๊กออกก่อนนะครับ ปึ๊บแบบนี้นะฮะ แล้วก็กดปุ่ม แล้วก็เสียบปลั๊กเข้าไปนะครับอย่าเพิ่งเปิดปุ่มนะครับอย่าเพิ่งเปิดสวิตช์ power นะครับผมให้เรากดปุ่ม stop reset ตัวนี้นะครับสีส้มนะครับผมกดแช่ไว้นะครับแล้วก็กดปุ่มนี้นะฮะ ปึ๊บแล้วก็ปล่อย stop reset แล้วก็กดไป4ครั้งนะครับ1 2 3 4อย่างนี้นะครับผมแล้วก็ปล่อยมือออกนะครับ รอจนกว่านะครับผมตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยขึ้นเลข1นะครับ รอสักพักนะครับผมจะเห็นว่านะครับเครื่องปริ้นนะครับผมขึ้นเลข1แล้วไฟตัวนี้ก็หยุดกระพริบนะครับผม ในกรณีนี้เนี่ยเราสามารถนะครับ สั่งล้างหัวพิมพ์นะครับผมหรือว่าสั่ง print test ได้นะครับผม ถ้าเราสั่งล้างหัวพิมพ์นะครับผมเราก็กดตรงรูปกุญแจตรงนี้นะครับกับไขควงเนี่ยนะฮะให้เป็นรูปตัว Y นะครับแต่ถ้าเราจะสั่งพิมพ์นะครับ print test นะครับเราก็กดให้เป็นตัว A นะครับผม แล้วก็ print test ดูนะครับ ครับผมเนี่ยนะครับเพียงเท่านี้นะครับผมเราก็สามารถเช็คตลับหมึกได้แล้วนะครับผมว่าตลับหมึกของลูกค้าหรือว่าตลับหมึกของ คนที่เอามาซ่อมกับเราเนี่ย ยังใช้งานได้อยู่ไหมนะครับผมแล้วก็มีตลับไหนเสียตลับไหนไม่ออกนะครับเราสามารถนำไป แช่น้ำยาหรือว่าทำความสะอาดหัวพิมพ์นะครับลองดูก่อนนะครับ เพื่อที่จะเทสนะครับผมว่าตลับนั้นเนี่ยยังไม่เสียหรือว่าเสียไปแล้วนะครับผมแล้วเรายังสามารถแจ้งลูกค้าในกรณีที่ลูกค้าต้องการซ่อมนะครับผมว่ามีค่าใช้จ่ายอยู่เท่าไหร่นะครับอย่างตัวนี้ก็คือตลับสีอาจจะเสียแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่ผมจะแจ้งก็คือผมต้องทำการล้างหัวพิมพ์หรือว่าต้องแช่น้ำยาก่อนนะครับลูกค้าอาจจะทิ้งเครื่องไว้นานนะครับแล้วก็ทำให้หมึกไม่ออกนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากขึ้นนะครับอาจจะ ไม่เสียแต่อาจจะตันอะไรประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับนะครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ติดปัญหาตรงไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ที่ใต้คลิปนะครับผมส่วนในกรณีที่เรานะครับ เทสหัวพิมพ์เสร็จแล้วนะครับผมแล้วเราต้องการแก้ซับหมึกนะครับคลิปการแก้ซับหมึกเนี่ยผมได้ทำไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมสามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับผมหรือว่ากดที่ปุ่มนะครับรูปตัว i นะครับมุมขวาของคลิปนะครับผมก็สามารถเข้าไปได้เลยนะครับตัวนั้นจะเป็นวิธีการแก้ซับหมึกนะฮะก็สำหรับวิธีการเช็คนะครับหัวพิมพ์ก่อนการแก้ซับหมึกนะครับก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผมง่ายๆเลยนะครับส่วนนะครับ วิธีนี้เนี่ยเราสามารถทำได้แค่การเช็คแล้วก็การ สั่งล้างหัวพิมพ์เท่านั้นนะครับผมพอเราไปต่อกับคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยมันจะสั่งปริ้นไม่ได้นะครับผมอันนี้ก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับเป็นโหมดการเช็คนะครับพูดง่ายๆนะก็สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมติดปัญหาก็คอมเมนต์สอบถามได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ